ไปดูใหม่ กัดครับ กัดอีกแล้ว กัด โอ้โห กัดไม่โดน กระโดดจ้องกัด ไล่มากัด มา ไม้นี้แหละมา กัดครับ กัดอีก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเรียกว่าไปเทสหมายนะครับ วันนี้พอดีผมเจอหมายใหม่นะครับ ซึ่งดูไปแล้วน้ำก็เริ่มจะแห้งหมดแล้วครับ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งครับ หาหมายค่อนข้างยาก ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่มารับนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปตกปลากัน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ วันนี้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า โอเคครับ เรียบร้อยครับ อุ้ย หลุด กัดแล้ว นี่ แหม่แต้มแรกมาแล้วครับ วันนี้ เฮ้ย เกือบหลุด แต้มแรกมาแล้วครับ ไซส์ดีครับตัวนี้ นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ กว่าจะกัดให้เนาะ โอ้โห ไซส์ดีครับ นี่ครับ กัดกบยางซุปตานะครับวันนี้สีม่วงครับ นี่ครับ เต็มๆครับ โอเคครับสุดยอดมากครับ แต้มแรกมาแล้วครับวันนี้ สุดยอดครับ กัดครับ กัดอีกแล้ว เรียบร้อยครับ นี่ครับ ทีแรกกัดไม่โดนครับ กัดซ้ำก็ เต็มๆครับ โอ้นี่ครับ ไซส์ดีครับ นี่ครับ ไซส์อย่างนี้กัดอย่างนี้ไม่มีหลุดนะครับเต็มคำครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอา gripper ก่อนนะครับ นี่ครับ สักครู่ครับ นี่ครับ อีกแต้มครับผม นี่ครับ อีกแต้มครับผม กัดกบยางครับ เต็มเต็มครับผม นี่ครับสุดยอดครับ นี่นะครับ เคาะ เมื่อกี้จิบน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะครับ ว่าจะกัดกันไหม มา มา ไอ้หนู ไม้นี้แหละมา กัดแล้วครับ โอ้โหหลุด แหมกัด เอาไหมครับ กัดครับ กัดไม่โดนครับ ไปดูใหม่ กัดครับ กัดอีกแล้ว กัด โอ้โหกัดไม่โดน กระโดดจ้องกัด ไล่มากัด เรียบร้อยครับ นี่วิ่งจวดเลยครับ โอ้โหนี่ครับ วิ่งกี่รอบไม่รู้ สาย โอ้ย สุดยอดครับนี่ครับ กัดพลุกพล่านเลยครับ ตรงนี้ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับดูไซส์ปลาครับ กัดครับ กบยางซุปตานะครับ ตัวนี้ ซุปตาครับสุดยอดมากครับ โอเคครับ อยู่ตรงนี้ตามต่อครับ กัดครับ กัดครับ กัด 3-4 ครั้งแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมาซ้ำดูตรงนี้กันนะครับ ว่าจะกัดไหมครับ กัดครับ กัดอีกแล้วไม่โดน เดี๋ยวซ้ำใหม่ครับ กัดครับ ไม่โดน <laughs> อะไรวะ ตื้อครับ ดูตรงนี้กันครับ กัด 2-3 รอบแล้วไม่โดน มาไม้นี้แหละมา กัดครับ กัดอีก เรียบร้อยครับ ไม้นี้ไม่รอดครับ เต็มคอครับ ดูนะครับ เฮ้ย ดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด นี่นะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ไซส์ก็ ไม่ใหญ่ครับเนี่ยครับกัดหลายรอบแล้ว แม่โดนจนได้ครับโอเคครับสุดยอดครับผม เรียบร้อยครับอีกแล้วครับ นี่ครับงัดออกมา เต็มเต็มอีกแล้วครับ นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ดูไซส์ปลากันครับ นี่นะครับ กัดอีกแล้วครับ กบยางซุปตาร์นะครับตัวนี้ มาดูไซส์ปลากันครับ นี่ครับ ไซส์เล็กครับ นี่ไม่ใหญ่ครับ นี่นะครับ ดูหมายครับ น้ำกำลังจะแห้งนะครับ ปลาก็จะมากองกันอยู่ในบริเวณนี้ โอเคครับ สุดยอดมากครับ